สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะสำหรับ ดาวโจนส์นะคะ ล่าสุดที่ให้ไปนะคะ มีใครโชคดีกันบ้างนะคะ ดาวโจนส์ VIP นะคะ ผลที่ออก 307 และ 09 นะคะ 0 มาบนมาล่างเลยนะคะ ใครนำศูนย์ไปวิ่งไปรูดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนสายเจาะ แอดเน้นให้ที่ 06 นะคะ มา 09 น่าเสียดายนะคะ มีใครกลับหัว 6 เป็น 9 บ้างนะคะ ถ้าใครกลับหัว 9 เป็น 6 6 เป็น 9 ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ได้กันไปที่ 06 นะคะ ตารางมาที่ 90 นะคะ 0 มาบนมาล่างเลยนะคะ ส่วนดาวโจนส์ปกตินะคะ ดาวโจนส์ปกติ เข้าชุดกันนะคะ 84 นะคะ แล้วก็เข้า เด่น 6 วิ่งรูดนะคะ 6 มาบนนะคะ ตารางมาทั้ง 69 และ 84 นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนดาวโจนส์สตาร์นะคะ ดาวโจนส์สตาร์ 7 171 และ 34 นะคะ เข้าเด่น 7 เด่น 3 วิ่งรูดนะคะ ชุดกันมาที่ 71 ตรงๆนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตารางมา 34 และ 71 นะคะ มาบนมาล่างเลยนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ ได้กันไป 3 รอบเลยนะคะ ส่วนสายเจาะนะคะ เข้าแค่ชุดกันนะคะ เพื่อนจะก็แต่ก็ดูดีกว่าหลุดเนาะ เข้าชุดกันก็ยังดีนะคะ เพื่อนจ๋าดีกว่าหลุดนะคะ เพื่อนจ๋าเนาะ ส่วนตารางนะคะ ตารางมา 3 รอบเลยนะคะ ใครที่มีโชคมีลาภแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเด้อพี่น้องจ๋าเนาะ คำนวณตามสูตรไม่มีใครรู้นะคะว่า จะออกตัวไหนนะคะ ชื่นชอบตัวเลขค่อยตามนะคะมาตามต่อนะคะ ดาวโจนส์คืนนี้น่าจะไม่มีดาวโจนส์ปกติหรือเปล่านะคะ เพราะว่าวันเสาร์เนาะ น่าจะมี2รอบนะคะ ดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์สตาร์นะคะก็จะมีเสียงแทรกเข้าหน่อยเด้อพี่น้องจ๋าน้องนิปุน อยู่ข้างหลังนะคะ ดาวโจนส์ VIP นะคะ ดาวโจนส์ VIP คืนนี้นะคะ แอดให้เด่น 8 เด่น 0 วิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะใครชอบก็ค่อยตามเด้อ ส่วนดาวโจนส์สตาร์นะคะ ดาวโจนส์สตาร์แอดให้เด่น 5 เด่น 1 วิ่งรูดนะคะ แอดติดเลขธูปให้ด้วยนะคะเผื่อมีคนชอบนะคะ ตัดเล่นเด้อพี่น้องจ๋า 97 แอดไม่ได้ตัดให้นะคะ แต่ว่าก็มีในตารางเนาะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองพิจารณาในตารางนะคะ หรือว่านำตัวเด่นไปวิ่งไปรูดนะคะ ไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ ยังไงก็ขอให้เฮงปังๆกับแนวทางที่แอดให้ไปเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปค่ะ คลิปจะได้กระจายด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากด้วยเด้อพี่น้องจ๋าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาทางช่องลงให้ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า